จากจังหวัดปราจีนเหมือนกันเมื่อกี้ฉะเชิงเทราทั้งคู่อันนี้ปราจีนทั้งคู่
หลายทีมที่ผ่านมาเนี่ยไฟไหม้มาก่อน
นะฮะ ปราจีนทั้งคู่พอพูดถึงทีมตัวเองไม่ยอมคุยเลย น้อยใจ
ไม่มีปัญหาครับวิไลอยู่ใกล้ผมเลยครับห่างกันแค่8 กิโล
กบินบุรีกับอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับ
ทีม 200
เดี๋ยวคราวนี้ถ้าเกิด บุรพาแพ้เราก็ตามไปตีที่วิไลครับ
23 ทีม
ตีอะไร ตีกลอง
ตีกลอง
ร่วมลุ้นกันนะครับ เอาละ เดิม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 
ครับข้าวโพดแปดแถว
เดิมนะครับ
กับบูรพาโรบอท
บางคนสงสัยทำไมข้าวโพดแปดแถวมันคืออะไรคนไม่รู้จักนะครับข้าวโพดที่อำเภอกบินบุรีเนี่ยมีอยู่ ชนิดหนึ่งครับก็เรียกว่าข้าวโพดแปดแถวมันจะมีเป็นคู่ๆนะครับ ทั้งฝั่งมีอยู่8แถว8คู่ด้วยกัน มันจะเว้นร่องไว้นะครับ จะไม่เหมือนข้าวโพดทั่วไป
ครับเริ่มการแข่งขันนะครับนี่พอเริ่มปุ๊บเห็นไหมฮะกบินบุรีก็ออกปั๊บเลยบุรพาพอนั่งที่นี่ไม่ยอมออก
ครับบุรพาขอที่ไทยปุ๊บเหมือนกันครับ
<laughs> นะครับกบินรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับบุรพาบอกเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวดูนะครับบุรพาปราจีนเอาหุ่นยนต์ผ่านหน้าท่านผู้อำนวยการจะเกิดอะไรขึ้น นะตอนนี้ไม่กล้าผ่านเดี๋ยวเขาดูวิ่งผ่านเนี่ย
บุรพาสั่งอัดฉีดครับ บอกแล้วว่าชนะมีอัดฉีดแพ้อัดอย่างเดียวไม่มีฉีด
ครับ อ่ะ บุรพานะครับรักนักท่องเที่ยวแน่บอกแล้วมัน ครับเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวทีมหุ่นยนต์บุรพาปราจีนพอข้ามสะพานได้มารับรางวัลจากท่านผู้อำนวยการวีระ นะ แล้วก็หยุดรออยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปเลยนะครับถ้าไม่ ได้รางวัล ทำนับทีก็ร้อย
ทีเก่าๆนะครับเนี่ย
ข้าวโพดแปดแถว นะฮะ
จะลึกไปเรื่อยแล้ว
การอาชีพกบินบุรี
เอาละ
นี่ไงครับ ดูที่ว่า
เล็กน้อย
จะหยุดหน้าท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคบุรพาปราจีนหรือไม่นะหยุดนะฮะหยุดเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่
หุ่นหลายหุ่นนะครับมา หยุดกันตรงนี้เยอะฮะ
ความเคารพผู้เป็นประธาน
เยอะเลย
สามครั้ง
ทีมเก่า
นะฮะพระพุทธธรรมพระสงฆ์
หรือเปล่า
ภาษาหนังจีนก็เรียกคารวะสามจอกนะครับ
ทีมเก่า
นะครับเธอแป๊บเดียวก็พอแปดแถวเข้าสู่ checkpoint ที่3นะภารกิจสุดท้ายคือลั่นกองชัยนะครับข้าวโพดแปดแถว เวลาเหลือเยอะนะครับ หลายทีมนะฮะพอเข้าสู่ checkpoint ที่3แล้วก็ใช้สิทธิ์ retire
นาทีที่13
ผมว่าไม่ไปไหนแล้วนะวนเวียนอยู่ด้านหน้านะ
20 นาทีในสนามครับ
สองแล้วนะครับนะเหลือพระสงฆ์
หลังจาก 20 นาที
นะ ถ้า ไม่ทันนะไข นะเสร็จ8แถว
แม่
นะอีกใบเดียวข้าวโพดแปดแถว
อยู่โชคเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้อะไรประมาณนั้นนะฮะเอาละฮะ
นะ
ไปเรื่อยๆเอาละ
ทีเดียว ไม่โดนนะครับ
ครับโดนข้างๆกอง
โดนขอบ
รุ่น
ไปที่
รุ่น รุ่น
พอรออยู่
retry อีกทีเดตีอีกทีเด เฮ้ย
ก่อนบอกก่อนมาผอไม่เอาหุ่นยนต์มาเข้าตั้งศูนย์ถ่วงล้อก่อน
รุ่น ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
พอดีอูปิด
โอ้ปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับเสาร์อาทิตย์เปิด
น่ะ
ก็พอเป็นแถวใบเดียวไม่เอานะฮะเอา3คะแนน
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เอาแล้วครับ
ก็หมดซะก่อนเนี่ยดีถ้าอยู่ต่อนี่จะเสียคนมากกว่านี้
โอ้โหนับได้เลย
ครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่ที่ 77 เป็นการแข่งขันในสาย E การพบกันระหว่างเริ่มบอดวันจากเทคนิคอุตรดิตถ์อยู่สีแดงพบกับทีมหอยหลอดจากเทคนิคสมุทรสงคราม
ครับ
ได้นะครับที่ผ่านมาเราได้
แล้วบอดวันนะฮะก็ทำไล่กองชัยมาได้
มันน่าจะ retry
นะฮะ ในรอบที่ผ่านมา2 ครั้งส่วนหอยหลอดนี่นะครับก็
แต่มันกลัว ไม่ทันเพราะว่า ถ้า retry ไม่ทัน มันคงไม่ได้ดูเวลา
พิชิตไล่กองชัยมาได้ทุกครั้ง มาดูซิว่าทีมนี้นะฮะทั้ง